สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินนะครับมีข่าวสารของทางน้องยูรินะครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ มาอัปเดตนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ สืบเนื่องมาจากวันนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ได้มีการเปิดคาเฟ่นะครับฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็จะมีทางลูกค้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เข้าไปใช้บริการนะครับ แล้วก็มีคนในวงการนะครับ คนที่รู้จักนะครับ ก็ไปให้กำลังใจบอสบิ๊กนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ ซึ่งทางบอสบิ๊กเองนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ เป็นคลิปนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับ ซึ่งทางบอสบิ๊กบอกว่าน้องยูริเอ้ยนะครับ ทั้งๆที่ไม่สบาย ทั้งๆที่ไข้อยู่ ก็ยังนะครับ อุตส่าห์เดินทางมาให้กำลังใจบอสนะครับ ในการเปิดร้านใหม่นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับ ทางบอสบิ๊กก็บอกว่าน้องยูรินะครับ เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าฟินแลนด์คาเฟ่ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับ ผมก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผม แล้วทางบอสบิ๊กนะครับ ก็บอกว่านะครับ ทางน้องยูริไม่สบายนะครับ แต่ก็ยังมาให้กำลังใจบอสประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางน้องยูรินะครับ ก็ได้ไปมอบดอกไม้นะครับ ให้กับทางบอสบิ๊กนะครับ ไปร่วมแสดงยินดีนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับ ก็คือเป็นดอกไม้สองช่อนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ เป็นช่อเงินด้วยนะครับ ทั้งสองช่อเลยนะครับผม ซึ่งหลังจาก เอฟ ซี เห็นนะครับ ก็หลังจากที่เอ็นดูนะครับ หลังจากที่รักน้องยูริแล้วก็รู้สึกว่ารักน้องยูริขึ้นไปอีกนะครับ เพราะเห็นความตั้งใจของน้องแล้วนะครับ ทั้งๆที่ไม่สบายก็ยังเดินทางนะครับ มาให้กำลังใจบอสบิ๊กนะครับ ถึงจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ ท่านอื่นๆก็มาเหมือนกันนะครับ ผมน้องยูริก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ทางแอดมินนะครับ เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ ให้แม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ของทางน้องยูรินะครับ ได้รับชมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีทางบอสเฟรมนะครับ ก็ได้มีการเข้าไปแซวด้วยนะครับว่า อ้าว ไม่สบายอีกแล้วเหรอ น้องยูรินะครับ แล้วก็ได้มีทาง เอฟ ซี นะครับ ท่านอื่นๆนะครับ ก็ได้เข้าไปตอบบอสเฟรมด้วยนะครับว่าที่ทางน้องยูริไม่สบาย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าติดมาจากแม่พรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปนอนตากน้ำหมอกด้วย เพราะก่อนหน้านี้นะครับ ทางน้องยูริก็ไปนอนรอรถเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับ ผมก็คือตีหนึ่งเลยนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นเลย ประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้น้องยูริไม่สบายนะครับ ทางแอดมินนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ นอกเหนืออื่นใดนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้ทางน้องยูริหายป่วยไวๆนะครับ หายไข้ไวๆนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ